มา น้องแว่น
ใช่
เวลาเสื้อแดงใช่ป่าว ใช่ป่าวไม่ใช่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่
ไม่ใช่
ใช่
ให้
คนละคน
แม่งส่งเรียบกันเลย
มากลับมาที่เกมกลับมาที่เกมกัน คาเงโร่เริ่มก่อน
จบเทิร์นครับ
เชี่ยลืมปรับแสงเช็คแสงไม่ได้ โอ้ยเหนื่อย40นาที คราวหน้ากูต้องจำกัดเวลาไว้แล้วมั้งเนี่ย30นาทีแล้วตัดจบเลยอะไรอย่างงี้
ปล่อยครับ
ต่อแมตช์ไม่งั้นแม่งนานไป
ลังแวนนะ
เข้า
ปล่อยครับ
ฮิตนะ
คิดปะวะ
ฮิตดิ
8 9
ก็พี่ปล่อยมันก็ฮิตอยู่แล้วล่ะ
ไม่
17ได้12เท่ากัน
ถ้าจะใช้เทคจับยัดโซเลยนะ เย่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ดูกัน
สับของเล่น
2 ใบปะ
สองใบใบหนึ่งเข้าโซใบหนึ่งขึ้นมือถ้าเจอใบเดียวให้เอาขึ้นมือ แม่งดวงเทพกับกูอย่างเงี้ยตอนกูหาแม่งกูเจอแต่ใบเดียวอะ
โซเบส
ขี้โม้จริง
อ่ะกลับมาใส่เซเลมเหรอพี่
ก็มันตัวใช้ทิ้งใช้ขว้าง เอาหมาเรียกมาแล้วหวดเลยไม่เสียดาย แอดคานิอุสมันกินบาส แล้วทีนี้มันจังหวะจะปิดบาสมันจะไม่พอ
มันในนี้มันหาเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว เควน
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเซริมเนี่ยเซริมไปเกรด2ด้วยบางทีแบบ จังหวะตีตัวเกรด2หมดเงี้ยเรียกแม่งมาตีฉุกเฉินได้นิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อยก็เอา
ใส่เกรดสองให้หมด
ทิ้งหนึ่ง
เอาที่ของเซเลมใส่เกรดสองให้หมด
อะไรแบบนี้แบบ
ตีข้าง
พอ ตีป๊อแปะได้นิดนึงเอาแล้ว
ตีแวน
ก็เคยลองแล้วเกรด2 หมดอ่ะ
ตีแวน
ไม่ไหววะ
พลัง
พลัง60,000
จบเทิร์น คีย์ใหม่อ่ะ
ฮิวใหม่
ฮิวใหม่อ่ะ
สดใสใช้ไรกว่าเดิม อ๋อ สวยงาม
art เดียวกับ LD ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่คนละ art เลย art ใหม่เลย
เออใช่นะมันจะเป็น art แบบขี่เครื่องยนต์อะไรสักอย่าง
ไม่สวย
ปล่อยครับปล่อย
มันดูเหี่ยๆไงไม่รู้ว่า
พลังข้างสแตน
อันนี้แม่ง best อันนี้แม่ง the best เลย เปิดได้ฟอยล์แม่งโคตรดีใจ มีอยู่ใบนึง
7 8 บวก 5 13
ลืมใส่
เท่าไหร่นะ
13
ตีข้าง
เท่าไหร่อ่ะ
16
23
สองได้
ไอของใหม่ใช่ไหม
สองได้ เซอร์ไพรส์มาตาฝัก ทิ้งใหม่แม่งโคตรร็อกเลย
ใส่หัวเลยทีเดียว
เผอิญมันมาผิดยุค แปะทีแวนตีขอ2ไดคนเหี้ย
แม่งมาเร็วไปว่ะทิกเกอร์
ก็ผมบอกให้พี่ใส่ไม่ใส่เองอะ
ก็พี่ไม่ได้เล่นคาก็จอเล่นคาเงโร่พี่ใส่ได้ไง
เออว่ะคุณ
โซน
ลืมไปไม่ได้เอาทิกใครเราให้นี่ว่ะ
ตายแล้วเนี่ย
มาถึงมึงก็ริวาโลเลยวะ โอ้ไม่ได้อัลติเมทสไตล์แล้วมั้งว่าเผลอๆตรงนี้ก็ตายแล้วเนี่ย รวดเร็วว่องไว
ผ่านฟีเดส เนี่ยแม่นี่ ไม่จำเป็นต้อง
เฮ้ย 1 ครั้ง1 เทิร์นนะ
อ๋อลืม
ขอ6ใบอะการครั้งนี้ พันตัง
<laughs> กี่แดมแล้วพี่
3
ชิบหายแล้ว เอามือหลบหน่อยมันบังการ์ด
เกลมาหนึ่ง หงายใครก็ได้เนาะ
แต่เจอเกมลิงก์เมื่อกี้ผมว่าผมคงต้องตั้งกฎแล้วล่ะถ้าคลิปไหนเกิน30 นาทีขอตัดจบ ไม่ไหวนานเกินจริง คนดูมันจะเบื่อด้วยไม่ใช่อะไร หรือว่าจริงๆควรจะปล่อยให้จบไปเลยวะ
เกมต่อทุนอ่ะเทิร์นหนึ่งอ่ะ ประมาณ
ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งใจดูจริงๆแล้วคลิป
3
ยืมเต่าหน่อย
ก็ น่าจะไม่ได้ดูจนจบเลยมั้ง
มันนานไงนาน
เชียร์ แถวหน้า 2,000
นานไป
ช่องเราเขาไม่ดูดูจบเขาดูเล่นใครเล่นผิด
16 แวนการ์ด
เออว่ะ
ไอ้คนดูเล่นผิดนี่ผมโคตรยอมเลย
เออว่ะ
มันโคตรตั้งใจดูเลยนะที่จะเห็น
ไม่คือคนที่ทักอ่ะมันมีหลายคนด้วยไงมันไม่ได้มีคนเดียว
เทคครับ
มันก็แบบหลายหูหลายตามันบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นอย่างนี้ไง
เท่าไหร่นะ
บางคนเขาอาจจะเห็นแล้วเขาก็ไม่ได้เม้น บางคนเขาเห็นเขาก็เม้นอย่างนี้ไงมันไม่ได้มีคนจับผิดคนเดียว
คนนี้มันบอกว่า เบฟนี่นะมือสาม ถ้าแวนมันไม้
ถ้าถามว่าเป็นก็ดีได้ไปนั่งอ่านเทคอีกทีหนึ่ง
แถวหน้าทั้งหมดบวก 2,000
เออคือเพราะบางทีมันจำผิดด้วยไง
10 14 บวก2 16
มาทักมาก็ดีเออจะได้ไปดูว่าเออเฮ้ยมันผิดจริงว่ะ แต่แบบกำลังคิดอยู่คน
4
16 ไหม
ไหนที่ทักมาว่าเราเล่นผิดแล้วเราไปเช็คแล้วปรากฏว่าเราเล่นถูกเนี่ยอยากจะโซนเหมือนกันนะ
14ขอ2 ใบ
16นะขอหมื่น
วายมั่วอะไรอย่างงี้
ขั้นต่ำขอหมื่นละ
ขอ 15,000 ถูกไหม
หมื่นเดียว
ไม่มันต้อง2ใบป่ะ
อะไร
ก็2ใบก็5,000 5,000
ไม่มันต้องอันนี้มันต้อง2ขอ2ใบใช่ไหมถูกไหม
ใช่
ใช่ถ้าพี่จะกาขอกา2ใบขึ้นไป
ขอ 5,000 2ใบ
5,000 2ใบก็ได้หรือพี่จะ10,000ใบหนึ่งเกรด3อีกใบหนึ่งก็นับ
5,000 2ใบแล้วกัน
28
ปล่อยครับ
คลิตาย กำลังข้าง
บวก10,000ครับ
คีแวนพลังข้าง
บวก20,000ครับชิบหายแล้ว เฮ้ยตอนกูเล่าคอฟอนไม่ออกงี้วะ
ฮิวครับ
บวกเท่าไหร่หรอ
บวก5,000
อีตาอีเลว
มือไม่เบฟแล้ว
บวก 20,000
นี่หาย 7 9 16 26
36
36แวนสกาด
อีการ์ด
ทิฟฟอนนะ
จิบนี่แหละใบเดียวอะ
The best ตายไปซะ
เขาบอกขอสองอะเราใบเดียวนี่แหละเอาอยู่
จบยังไงก็ตีไม่เข้าแล้วตัวตีไม่อยู่
บ้านหนึ่ง เราจะเล่นอะไรดีเนี่ยอ๋อเทคนี้เห็น
เล่นแวนดิพี่
ทีทาย
ได้เลย
ไม่ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนเลือก
อ่ะเลือกเลยต้าเลือกเลย
งั้นก็เลือกตัวเดิมดิ
ไปเถอะ ไม่เน้นโซ่เลย
แอนจั่ว
จริงๆควรจะเปลี่ยนเป็นสแตนหมาแต่แบบตอนนั่งจัดมาคิดดูเอาใส่เผื่อไว้ดีกว่าเผื่อต้องใช้โซเพิ่มอะไรอย่างงี้
อันนี้ก็ได้อันนี้ดีกว่า
ไร
ทีแรกก็ว่าจะใส่สแตมหมาอะไรแบบคิดไปคิดมาใส่นี่เผื่อไว้เผื่อจะโซเฉย
มันก็เท่ากับว่ามันจะเป็นคีย์โซสองแบบแต่พี่เอาคีย์ออกไปแบบเดียวใช่ไหมมันก็จะเหลือ
เลือกหนึ่งการที่ความจีโซนมือจั่วทิ้งหนึ่ง
ไอ้นี่
มันก็จะเหลือคีย์ยัดฐานกับไอ้สแตนยัดโซนมันก็เป็นคีย์ใหม่กับฮิวใหม่
ไม่
อ้าวพี่ไม่ได้ใส่คีย์เบฟเหรอ
ไม่
บ้านหนึ่งเทคฐานบ้านหนึ่ง
เอาบวก5,000 ให้เหลือวิ่ง
ดีทาย
ก็มีคีย์ยัดฐานอยู่คีย์ยัดฐานกูแห่ได้
โอเค
มันแห่ได้แบบไม่ค่อยตะกิดตะขวงใจเท่าไหร่
เทคแวน แอคทีฟ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งหงายการ์ดที่คว่ำอยู่จีโซนของคุณหนึ่งใบจบเทิร์นยูนิตนี้ได้รับความสามารถ เมื่ออยู่นี้
สตีเกนเหรอ
เพราะคีย์ยัดฐานมันจะมุดโซตอนแวนเราตีไงแสดงก็หมายความว่ามันตีก่อน
สภาพ เรส อ๋อตีโจมตีจั่วหนึ่ง
เบสยังไม่เบส
ได้ไง มันเป็นตัวตีฉุกเฉินอะไรจังหวะนั้นได้อยู่
เรียมากกว่า
ขอ 5,000ก็เอา
เบฟ
นิดๆหน่อยๆก็ต้องเอาอ่ะ
เบสนี่มันอะไรนะเรียเท่ากับหรือมากกว่านะ
ต้อง มากกว่า
เบลดใช่เรียต้องเท่ากันหรือมากกว่า
หัวร้อน
มากกว่าเดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยเรียต้องมากกว่าโทษที พูดผิด อันนี้เขาก็แค่จ่ายเปิดเทคไว้ก่อนแหละแต่เรียเยอะกว่าเมื่อไหร่ก็โดน นี่ไงติดละ
เมื่ออยู่นี้ หรือภาพเบสโจมตีจั่วหนึ่ง
เอ อ
เข้าเลย
ดีทายไป
ไม่ได้ครับติดลิซิต
อ้าวเหรอ
เย็บ
จะให้
แวนเบฟติดลิซิต ได้โจอย่างเดียว
ไม่เบส ไม่เบสไปดิ
ไม่แวนมีเทคเบฟ ติดลิซิต
อ๋อ
ไม่ต้องมือเบฟเว้ยขอแวนมีคำว่าเบฟ ง่ายๆเลย
เฮียมากเฮียมาก
ได้เลยได้เลย
จั่วหนึ่งก่อน
เขาถึงได้จ้องจะแบนอยู่ช่วงหนึ่งไง แล้วแม่งก็รอดซะงั้น
ยิงคอลัมน์กับยิงบอลลูได้
ปล่อยนะ คิว วางข้าง
ดาโกนิกโอ้ลอด
โป๊กเขาให้ ว่าแต่ตอนมันตีพี่จวดแล้วนะ
จั่วแล้วจั่วแล้ว
มัวแต่คุย <laughs> โทษที
13
18
8 3 4 5 6 7 8 19 20
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวนะ <laughs> จบกูไม่ต้องคิดพลังให้แล้วล่ะมึงคว้างมาอย่างนี้ มันจบแล้วมันจบแล้วครับนาย พอแม่งมาออกก่อนเงี้ยแม่งขี้โกงเลย
มันจะมา
ยัง
ยังไงไม่ครบยังไงไม่ครบ
แล้วไปกินดำเสียได้แล้ว
ตะกี้โดนชี้เลย
จำได้ตอนแวนวีเข้าใหม่ๆต้ายังบ่นอยู่เอา deck ไปเล่นด้วยแล้วฝั่งตรงข้ามแม่งไม่ยอมปรับพลัง trigger ลงให้โคตรเสียเปรียบ ตอนนั้นต้าแบบมีแต่ไอ้นี่ deck รุ่น G อยู่ไงเจอฝั่งตรงข้ามแม่งใช้ deck V เจอความต่างของ trigger แม่งสู้ไม่ไหวเลย
โอ้ย
พลังการยืนเนี่ยพี่
ไอ
การยืนพลังก็ต่างแล้วอะ
ต่างกัน1,000อะไอ้1,000ที่มีผลโคตรเยอะเลย
แวนกัดยืน 12,000 13,000อย่างเงี้ย
เชียร์อัพ
เอาง่ายๆถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตีแกนหลอบลำบากอะเพราะแกนหลอบมันยืน13,000มันอะไรอารมณ์เดียวกันเลย ไอ้แกนหลอบผู้มาก่อนการ ลงมาปุ๊บแม่งยืน13เลยเหี้ยไม่ขออะไรด้วยเลย
สไตล์ผมยืนโคตรเลย
แกนหลอบนี่แบบผู้มาก่อนการจริง
เชียร์นะ แถวหน้า4 12
แถวหน้า 4,000
นี่
อ๋ออยู่นี่
12 16 16บวก8 24
ชกตรงๆเลยว่ะ24
พลังแวน5,000
10 18 18บวก4 22
22มีนาเขาจ้องจะแบนกัน <laughs> แม่งหากินง่ายชิบหายเลยดีกว่า
คนไหนอยู่
ขึ้นอยู่ที่สาม
ดาว
แวนตีเจนเบรก4ครับ
อ่า ก่อนเพลงตัวนี้เมื่อตก ตามด้วย
ไม่ได้ครับติดลิขิต
ไม่มันบอกบังคับ
เทคมันว่าไงวะ retire rear guard ทั้งหมดคู่แข่งที่อยู่แถวเดียวกับ unit นี้อ่ะโดนเรียบร้อย
โดน ไม่ใช้อยู่แล้วเสร็จแล้วหมดแล้วหมดหน้าที่ของมันละ
ฮิว
มันบอกใน turn ตัวเองไหมอ่ะพี่
นะใน turn ตัวเองอะ
เป็นพี่ใช่เหรอ
ถูก retire ใน
ใช่ปะ
turn คุณใช่แต่ตอนเขาแต่พี่ปาจีกาพี่ปาใน turn ของต้ากดเทคไม่ได้
ใช่
อ้าวไม่ดี อ่ะ
อันนี้ลงหลุมไปกัน
หงายฮิวหงายฮิว
โอเคโอเค
ตี
เอามาเลย
เจน4นะ
เจน4เปิด
เซอร์3
เสือ3ใบลงมา
ที่เป็นเบรฟ
บูเรปุ เฮลเย่ นี่มันอัศวินไร้เทียมทานจริง
เล่นด้วยยากหายไม่งั้นเจอเกียร์ด้วยกัน ต้องเจอคนทำรอบด้วยกันไงไม่งั้น
เกียร์มันหาทรัพยากรง่ายด้วยเลย
อืม
ไปเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
อันนี้หาย 19
มือไม่เบฟแล้วตี26รุ่น
ไม่เป็นไรได้เข้า
1 2 3
ยัง ไม่มีอะไร
พลังแวน
เดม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 
สองก็เป็นสองสอง
2 1ตับปุ
อันนี้พี่จะกัดธรรมดาหรือว่าต้องสองใบ
2ใบ
ถึงมือไม่เลยก็ตามเหรอ
เทคมันไปแล้ว
เท
เทคมันเกิดไปแล้ว
คมันไม่เบฟอะแต่ unit ที่มีคำว่าเบรฟอะตี
ใช่ตีข้าง
ขอกาดทีละ2อะตีข้าง
กาดเข้า
16
กาดแล้ว16
ไม่เข้าเลย
<laughs> หลอกแดกไม่ได้ว่ะ คือจังหวะเนี้ยถ้าเกิดพี่กาดใบเดียวอะเข้าแต่ถ้าพี่ไม่กาดเลยอะไม่เข้า
อาทิตย์ เข้าได้
ซึ่ง เล่นถูกแล้วผมแค่บอกพี่เฉยๆว่ามันทำไมเฉยๆคือตามันจะหลอกแดกพี่ไม่ใช่อะไรหรอก
มีคนเคยทำมาคู่แข่งผมไว้
ใครวะไอ้โก้
ไอโก้ไอโก้
คนที่อะไรหันไปมึงจะกล้าทำไม
ไปครับ
หลอกแดกเขาเรียกหลอกแดก พี่เกนก็เล่นยากอยู่ดีอะจังหวะนี้ โอ้ยเชี่ยนี่มึงตีลิซิต โอ้ไม่ได้ทำไมเขาเล็งจะแบน น่ารำคาญ
แต่ก็รอดมาแล้ว
รอดซะงั้น ก็ไม่น่าจะมีแบนแฮมเมอร์เร็วๆนี้ด้วย
กลายเป็นเจ็บแทนซะงั้น
ก็แค่แมวเอง
พัฒบาลหนึ่ง
แดมมันจะไม่มี
ช่างแม่งตีมันตายก่อนก็ไม่ต้องใช้แดม
เก็บพา อีพาตัวนี้ เออ no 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 no
แต่ตอนนี้
ยังไงยังไง
ตัวนี้
เอ้ ย
ไป
เออได้แล้ว
<laughs>
มอนฮันเอาโนเว
ใช้แท็กซี่กันเบิร์ยัง
ยังเลย
ก็พี่ก็มีอีกใบหนึ่งไม่ใช่เหรอ ก็จะได้ใส่หนึ่งพอดี
ลืมแล้วขออ่านก่อนนะลืมแล้ว
มันกันบอกเหรอโซหนึ่งยิง เมื่อตีเรา เลียเขาพี่ทิ้งมือตามเลีย ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
อ๋อ
มันต้องเบฟก่อนป่ะถึงเราไม่ต้อง
ต้องเบลดก่อนด้วยเวลามันตีถ้าจะลุกอะ แต่เทคยิงยิงได้เลย
เลือกไหนการ์ดที่มีชื่อเหมือน unit ที่มี power
โซหนึ่งยิง วันเปิดเทอม
โซนหนึ่งไงตัวเองยิงเรียกาฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ
เนี่ยขัดจากตรงเนี้ยมันน่าจะหงายอะไรก็ได้
ถ้าลุกก็ไม่ต้อง
อันแน่จะหงายไทเทนละสิ
ถ้าลุกไม่ต้องนี่ ถ้าลุกไม่ต้องติดเบฟนี่
เบลดติดต้องติดต้องติด
เลือก retire การ์ดที่จำนวนเดียวกับคู่แข่ง
ถ้าจะตีแล้วลุกพี่ต้องมีเรียเยอะกว่าอ่ะจำง่ายๆเลย
อ๋อถ้าอยู่ในสถานะเบฟ
ง่ายๆเลยถ้าพี่จะลุกพี่ต้องเรียเยอะกว่า ผมแปลให้มันง่ายขึ้นอีก
ว่าเขาเอาหมดเลย
โซหนึ่ง
อ่ะหงายตัวเองหงายตัวเองในจีโซน
แม่งลืมไปแล้วว่าไม่เล่นนาน
เออ
เอาไปให้นะ
บูม
เดี๋ยวก่อนมันไม่
โอเคเรียบร้อย
อาร์ตี้
26,000
อยากโดนคีอ่ะ
อยากได้แดมมาเซ่รู้หรอกนะ
พลังบวกหมื่น
<laughs> เชี่ยจริงๆบาส
อาร์ตี้เลย
เท่าไหร่
หนึ่งด้วยนะ
ไม่ต้องทิ้งมือ
ไม่ต้องทิ้งมือไม่ต้องทิ้งมือ
มันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
31,000 30,000เท่าไหร่นะ มันบวกเท่าไหร่ 7,038
เมื่ออยู่ ในโจมตีหรือ boost ถ้า vanguard คุณมี blademaster ในชื่อการ์ดอยู่ใน top deck คุณสามารถทำให้ unit ในบวก 4,000 ได้ถ้าทำ เมื่อจบการต่อสู้นำ unit เข้าสู่ soul เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit บวก 4,000
อ่ะ
มันไม่มีผลอะไรหรอก
จะจ่ายพลังไหมถ้าไม่จ่ายไม่จ่ายนะ
ไม่จ่าย
อ่ะคิดเลขใหม่มา 3138
31 38 เดี๋ยวกินได้นะ ได้เดียว
ได้เดียว
เดียว
สี่
แต่ตัวมันโคตรใหญ่เลยนะ
โอ้
ก็เท่านั้นแหละโอ้ถามพลังตั้งเยอะตั้งแยะ
PG ไหม
อ้าวจวดไป
เสียงตอแหลมากเลยอะรู้ป่ะ
สบายสบาย
ปัญหาไม่ต้องเกิดกาดสองใบเนี่ย
แม่งก็กดแต่ฟรีเดท
ใช่ไม่มีอะไรมาก
เด็กชุด14นี่แม่งโนเบรนจริง
แต่ PG ได้ PG ได้ใช่ไหม
PG ได้ PG ได้
PG ก็ PG ปกติ
PG ก็ PG ปกติ แต่แบบเด็กชุดแต่เด็กในชุด14นี่แม่งโนเบรนมากเลยนะกดแม่งอยู่ตัวเดียวไอ้ชาโดกดแต่ดากบิด
แค่นั้นแหละ
รอยยับแม่งกดแต่ฟรีเดท
โอ้เรื่องมันขึ้นอีกแล้ว ดึงหมดแล้วทางไอโรไม่เล่นยังไง
ก็หมดแต่เล่นลิงก์ไง
แคโร่มันเป็น deck ที่ต้อง อาศัยดวงอ่ะ ผมมองว่า deck มันต้องใช้ดวงเยอะกว่า deck อื่น
เหรอ
อ่ะบัตรหนึ่งอะ
เพราะตัวเล่นไม่ครบมันก็จะเป็นแบบนี้
เออใช่
เอาตรงๆเลยถ้าเกิดตัวเล่นไม่ครบจะเป็นแบบนี้
เบฟ
ทั้งที่ความสามารถแต่ละใบมันโคตรมันเอื้อมหน่วยให้แบบลงมาตีสามเลนแล้วมันแบบแรง
11
แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมันจะตีไม่ได้สามเลนไม่ได้ถูกไหม
ขอสองใบ
มันก็มีแค่นี้แหละ
แล้วไอ้นี่ขอทีละสองทีละสองทีละสองเนี่ยน่ารำคาญชิบหาย
11ขอสองใบ
<laughs> น้องต้าขอสอง
อ่ะตี
เปิดมือชิบหายเลย
จีเนาะ
ไหนไหนไหนพีจี
เทคครับเบรกสี่
เจเบกสามครับหามาสามใบ ประเด็นคือไม่หาเฮียอะไรก็ได้ด้วยเลย หาอะไรก็ได้สามใบ
เบฟเนาะ
เออ
เกมมาสิไม่มีมือแล้ว
ตายดีกว่า แม่
อ๋อรุนฮิวไปกองอีกสองใบอ่ะ
อันใหม่เลยนะ ของมันหมดแล้วแน่ๆเลยอะมึงถึงได้ลงแบบนี้ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ไม่มีตัวเล่นแล้วใช่ไหมถึงได้ต้องลงอย่างนี้
มันเหลือแต่ทิ้งตายแล้ว
ยอด เล่นรีดเอารีดเอาอะไรอย่างเงี้ย โหสัตว์
ปล่อยนะ ขี้ใบหนึ่ง แดม4พลัง
ดำห้าแล้ว
บวก1
ตายแล้ว
ขี้ผ่าน
เกลียดความหมกหมื่นจริงๆ <laughs> โอกาสเจอครึ่งต่อครึ่งด้วย โอเคครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Easy
ตรงไหน จริงๆ ตรงไหนใช้ skill ผิดก็บอกมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูอีกที ถ้าเกิดคุณบอกแล้วคุณผิด ผมจะล้อเลียนคุณมั้ง <laughs> พบกันใหม่ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ